สวัสดีครับพี่น้อง ไปเบิ่งผู้บ่าวมากรีดยางนะเพิ่นมาแต่งานกรรมผู้สาวเก่าเพิ่นครับ เดี๋ยวสิสัมภาษณ์เพิ่นจักหน่อยครับเอาเครื่องดื่มให้เพิ่นดื่มนำครับผม พักกินเครื่องดื่มก่อนไปหยังนะครับ แก้เมื่อยครับ
โอ้ยกินน้ำกรีดน้ำก็ได้ตัว
ครับเครื่องดื่ม เบิ่งยี่ห้อยี่ห้ออะไรครับเบิ่งยี่ห้ออะไรครับ อ๋อ มาหันว่ามาแต่งานกรรมผู้สาวเก่าบ่ครับ คือมาเดึกแต่มื้อนี้ตี 3แล้วเด้ครับนี่ ไปงานกรรมผู้สาวเก่าเพิ่นครับ
อืม
ผู้สาวเก่าออกลูกว่าซั่น ไปเล่นไฮโลว่าซั่น <laughs> เพิ่นมาแต่เล่นไฮโลครับ เพิ่นก็เล่งหน้ายางอยู่เด้อเพิ่นเล่งซ้ายเล่งขวาอยู่ครับ
วิ่ง
วิ่ง
อืม
เบิดจักขวดนะครับ
ขวดเดียวนั่นน่ะ
บ่
มันกินผู้เดียว
โอ้
<laughs>
คือสิกินแล้ว
อืม
ผมว่าแล้วของมั่งนะผมว่านี่ <laughs> ส่งสิบ่แล้วแล้วครับมื้อนี้ส่งเบิ่งแล้วเบิ่งกรีดยางคือสิบ่แล้วแล้ว โยกซ้ายโยกขวาเอาเบิ่ง เพิ่นดึงมีดแล้วครับอ๋อ ว้าย
มีดเศร้ามาไอ้
บ่เมา ฮะ
มีดเศร้า
มีด คือได้มีดเศร้าเนาะบาดเนาะ ไป
มีดเจ้าของบ่ได้เขียนผ่าเตียบเด้
สัมภาษณ์เพิ่นจักหน่อยครับเดี๋ยวสิ
มีดเพิ่นตรงนี้เลยบ่กล้าแกะออก
โอ้โหเพิ่นเขียนนี่ฮู้แล้วข้อยฮู้แล้วว่าเพิ่นเขียนสร้างเตียบหมายความว่าหยังข้อยเข้าใจแล้ว
บ่ฮู้แหล้ว
เออข้อยเข้าใจแล้วในวงการนี่ข้อยฮู้อยู่
บ่ฮู้นำเพิ่น บ่
เออ ในวงการอีแนวนี้ล่ะ
ย้านมันเสีย
ยามมันเสียเพิ่นเฮ็ดตำหนิไว้
เช่ามา
เอามา
เบียร์ขวดหนึ่ง
โอ้ โอเคครับผม เป็นการรบกวนบ่ครับสัมภาษณ์จักหน้อยนี่ เนาะ เอาจัก3 นาทีเนาะครับเนาะ ผู้สาวเก่าว่าจังไหนล่ะไปงานกรรมเพิ่นให้หาฟืนหาหยังซอยอยู่ล่ะหรือว่าไปเล่นไฮโลซื่อ
บ่ได้คุยนำเขาหรอก
บ่
คุยแต่นำแม่เฒ่า
โอ้ย แม่เฒ่าเว้าม่วนนำอยู่ล่ะ
เอ้ย
อืม
ส่ำหนึ่งนั่นล่ะ
โอ้สำนึก <laughs> เพิ่นมาแต่งานกรรมผู้สาวเก่าเพิ่นครับ
เว้าแรงหลายก็บ่ได้ดอกคนมันหลาย
โอ้ ครับครับว่าผมว่าอัน บ่ไปจูขี้ถ่านไฟเก่าเป็นมันบ่ลุกบ่จังว่าซั่นนะผมสิสอบถามซั่นเนาะผู้เพิ่นมีประวัติ เคยมีอิหยังสลับซับซ้อนกับผู้สาวเก่าเพิ่นซั่นเนาะครับ
อืมบ่มีดอก
บ่มีบ่
บ่เคยเสี่ยงกุญแจไผดอก
<laughs>
<laughs>
เป็นการรบกวนบ่ครับนี่สัมภาษณ์ส่ำนี่
บ่บ่บ่
บ่ซั่นดอกว่า ครับสัมภาษณ์ได้เดี๋ยวจักหน่อยครับเดี๋ยวอีก หน่อยหนึงเนาะเบิ่งเพิ่นกรีดยางครับโอ้เพิ่นวางมีดได้นิ่งดีครับ
หน้าใหม่อยู่บ่ทัน
ใส่ลงมือ ลงอิหยังก็บ่ทันได้ลงร่องลงรอยบ่ หรือจั่งใด
กำลังนี่มันติดนี่นี่ เขากรีดไว้
อ๋อ ตัวนี้มีดที่สามแม่นเนาะครับเนาะ
สี่แล้วเนาะ
สี่บ่
สี่เด้
คือแอแลดอยู่ขี้
เอากับโปนี่เนาะ ครับโป
อ๋อ เอาคลิปนี้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง รบกวนเพิ่นหลาย เพิ่นเดี๋ยวศูนย์เพิ่นวีมีดใส่ เพิ่นแฮงเมาอยู่ ครับผม หวัดดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม